เอาสีแดงๆดุดันให้ผมนะครับ ช่างนัท สวัสดีครับ ช่างนัทสักลายสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร อันนี้ก็เป็นงานหินอีกงานหนึ่งครับ เพราะว่าอ้ายเพิ่นเป็นคนผิวเข้มแหม แล้วก็เป็นงานเงามาแล้วครับ ก็ต้องค่อยๆระบายสีไปเนาะครับผม เพราะว่าเราเอาสีโทนร้อนมาทับงานดำนะครับ มันก็สิยากแหน่ แต่ทำได้ครับผม บ่แม่นว่าทำไม่ได้เดะ แต่ค่อยๆระบายสีไปเนาะครับ งานแก้นี่บ่ อืม สำหรับงานแก้เนี่ยอาจจะได้ซ้ำสักรอบหนึ่งพู้นล่ะครับ ทั้งเบิดเลยล่ะ คือเก็บงานน่ะนะครับ ต้องเข้าใจนะครับ เป็นงานแก้นะครับ ก็คือถ้าแนะนำได้ก็ใจเย็นๆครับ สักครั้งแรกก็คือเก็บเงินให้ได้คักๆ จั่งหาร้านที่ถูกใจเนาะครับผม จั่งไปสักกับเพิ่น ก็จักสิว่าจั่งใดเนาะ บัดจะว่าโปรโมตเจ้าของอีกล่ะ ก็คือ ตัวผมเนี่ยก็เป็นช่างที่สักวันละหนึ่งงานครับผม ก็บ่แม่นช่างที่กินเหล้าสูบยาสูบบุหรี่เนาะครับ สิบ่เที่ยวบ่หยังครับ โฟกัสงานเลยทั่วไป ก็ใช้ดุลพินิจพิจารณาเอาครับ อยากสักกับไผครับผม ก็เงินเป็นของท่านเนาะครับ เจ้าก็ใช้พิจารณาเอา ไปส่องเบิ่งเขาคักๆครับผม ไปเบิ่งรีวิวคักๆครับผม จนมั่นใจเชื่อใจว่าเออคนนี้ล่ะ อยากไปสักนำ อิหยังประมาณนั้น อยากสักกับช่างที่เป็นจั่งใดล่ะ จักสิว่าจั่งใดเนาะ มัน มันมีหลายแบบครับ ช่างแต่ละคนมันบ่คือกัน ก็บ่แม่นว่าผมเป็นคนดีหรอกครับ บ่กินเหล้าบ่สูบยาวิ่งออกกำลังกายก็ได้ ก็เป็นเงินของท่านเนาะ อะ เงินในกระเป๋าท่าน ท่านอยากสักกับใคร ก็ถ้าอาจจะมีหมู่เคยสักกับผู้นั้นผู้นี้ก็ไปสอบถามเบิ่งครับ มันเป็นจั่งใด อืม เป็นตาไปสักนำบ่ อืม จั่งซั้นจั่งซี้ก็แล้วแต่เงินเจ้าเด้อครับผม ใช้ดุลพินิจพิจารณาเอา เพราะว่าสีมันติดผิวหนังเจ้าไปตลอดชีวิตครับผม ประมาณนั้น ก็เป็นสีแดงอีเทนนอนครับ มื้อนี้ก็อีเทนนอนทั้งเบิดเลย เป็น เป็นแดงลึกครับ เพราะว่าอ้ายเพิ่นเป็นคนผิวเข้ม มันก็ต้องเอาแดงลึกเด้ครับ ให้มันสดๆแหน่ แล้วก็สีส้มแหน่ แล้วก็สีไลท์แดงไลท์เรดแหน่นะครับ ให้มันสว่างสว่างแหน่ ก็ถ้าเป็นผิวหนังใหม่ๆมานี่ถึงจะเป็นผิวเข้มก็สามารถลงสีได้ครับผม อาจจะบ่สดคือคนผิวแดง โอ้ อาจจะบ่สดคือคนผิวขาวเนาะ สีน่ะ แต่มันก็งามในแบบผิวเข้มครับผม ถามว่าลงสีได้ไหม ได้ครับ หลังไมค์ได้หมดครับผม แล้วแต่เจ้ามักเจ้าเลือกภาพมาโลด เพราะว่ามันเป็นหลังไมค์แหม จักสิว่าจั่งใด มันไม่ใช่งานแก้ครับผม คุณสามารถเลือกภาพได้ คุณสามารถเลือกช่างได้ครับ เพราะว่ามันเป็นเงินของคุณ เงินมันอยู่ในบัญชีคุณครับ คุณจะโอนให้ใครก็เป็นสิทธิ์ของคุณเนาะ ไม่ต้องให้ใครมาบังคับครับผม ก็เป็นเครื่อง ดับเบิลยู เจ เอ็กซ์ ครับ ส่วนเข็มนี่เป็นเข็ม Elite ครับผม เบอร์สิบสาม เข็มโค้งเด้อครับ ผมสิใช้เบอร์สิบสาม เข็มโค้งยาวเลยครับผม เพราะว่ารู้สึกว่ามันเหมาะกับมือผมดี มือน้อยๆอ๊อกจ๊อกเล็บดำๆนี่แหละครับ ก็ ที่ลอกงามๆไวๆเนี่ยก็ว่าอ้ายเพิ่นใช้ครีมม่อนอิงครับผม เพราะว่าครีมอันเนี้ยที่เฮ็ดให้ลอกเร็วครับผม ลดอาการคันเนาะครับ ลดอาการอักเสบ ช่วยให้ผิวสุขภาพดีครับ สีก็อยู่คือเก่านั่นล่ะครับบ่ไปไสครับผม ว่าแต่บ่ไปตากแดดเกี่ยวข้าวตึกแหตากแดดตึกสะดุ้งครับผม สีนี่อยู่มิดเลยทั่วไป การรักษาสุขภาพผิวครับผม แนะนำผลิตภัณฑ์ม่อนอิงครับผม เป็นซองน้อยๆดำๆที่ผม อ่าถ่ายภาพลงให้เบิ่งนั่นแหละครับ กับอ้ายเพิ่นก็ได้เสื้อไปตัวหนึ่งครับมื้อนี้เอ้ยสองตัวครับเพราะอ้ายเพิ่นเคยมาสักดูแล้ว กับลูกชายเพิ่นก็มาสักครับผมก็เลยได้สองตัวเนาะครับผมเนาะ ก็ที่ขาดบ่ได้เลยก็คือแฟนเพจแฟนตัวยงทุกท่านเลยครับผมที่เข้ามาคอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้ช่างนัทได้พากย์อยู่ซุมื้อซุเว็นนี่แหละครับ เอ้าส่วนตานี่ก็ เป็นอวตารครับผมเพราะว่า ลูกค้าเพิ่นมักเบิ่งหนังอวตารก็เลยช่างนัท ขอเป็นอวตารได้บ่ว่าซั่นอ๋อได้ครับผมเพราะว่า จั่งใดล่ะมันก็ได้อยู่นะครับแต่ก็เฮ็ดให้มันใกล้เคียงมากที่สุดเนาะอ้ายเพิ่นเป็นคนผิวเข้ม ก็สีเหลืองแหน่สีส้มแหน่สีคูมิ้นแหน่สีฟ้าแหน่ครับในหน่วยตาเนี่ย เพราะว่าไปเบิ่งในอวตารผมก็ขยายออกเนี่ยเสร็จรวยแบบนี้ก็ถือว่าแล้วครับผมอ้ายเพิ่นก็สิเหลี่ยมๆแหน่จักหน่อยครับเวลาเช็ด เพราะว่าเป็นคนอายุสิห้าสิบแล้วครับเนี่ย ผิวเข้มนำเนาะครับมันถูกไฟถูกหยังมันก็จะเหลี่ยมๆแหน่ ก็ขออนุญาตปิดไฟครับบ่ให้มันเหลี่ยมเนาะเดี๋ยวมื้ออื่นเจอกันกับงานแก้เกอิชาครึ่งหลังสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ